สวัสดีครับเอามาเดินขยับขึ้นมาข้างหน้านิดนึงฮะ ขยับขึ้นมาข้างหน้าอันนี้คือวัดอะไรฮะ รัดปากรัดวัดปากวีบ รักปากอะไรนะ รักเอาวัดปากวีบอ๋อหมู่หนึ่งตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานี่ฮะ โอ้ นี่ฮะ นี่นะครับ วัดปากวีบ นะฮะสำนักสงฆ์นะนี่ฮะ ที่นี่ก็จะเขียนว่าสำนักสงฆ์บ้านปากวีบนะฮะหมู่ที่หนึ่งนะฮะ หมู่ที่หนึ่งนะฮะ
หลวงพ่อมาพักไม่ใช่หลวงพ่อนี้ครับหลวงพ่อชุดธุดงค์มาพักสองครั้งนะ
อ๋อที่ที่มีที่มีธุดงค์มาพักหกร้อยกว่ารูปนะอ่า นี่ฮะนี่ฮะจำวัด นี่ชื่อวัดนี้เลยนะวัดปากวีบ นี่ฮะเออผมก็เพิ่งเคยเออเดี๋ยวผมเรียกชื่อผิดนะเป็นเรื่องอะไรแล้วเรียกว่าบางคนอาจจะเรียกเรียกว่าวัดปากหวีวัดปากหวีไม่ใช่นะรักวัดปากวีบนะนี่ฮะ
ที่ผมมาจากพังงา
เอาจริงอะฮะอ่าเอานั่งลงนั่งลงนั่งลง อ่านั่งลงฮะ ไม่ปูผ้าครับไม่ปูผ้าเอาไว้ที่มือไว้ที่มืออ่าอธิษฐานไว้ที่มือนะนี่ฮะ น่ารักกันทุกคนเลยนะสาวพังงาฟ้าภูเก็ตนี่ฮะ ตอนนี้อากาศดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะช่วงที่สองสามวันมาเนี่ย ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะวันนี้ก็โอ้โหฟ้าเปิดแล้ว นี่ฮะ นี่ฮะ มาเลยครับผม ก็มีญาติธรรมนะมากัน นะคะ มาร่วม นะถวายน้ำปานะให้หลวงตาบุญชื่นนะวันนี้เดินธุดงค์มาถึงที่หน้าวัด วัดปากวีบแล้วนะครับนี่หมู่ที่หนึ่งตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา นะฮะ อ่าเดี๋ยวหลวงตาขอให้พี่คุยกับ ยกยกรอเลยฮะ พักช่วงก่อน ครับ นี่ครับ อ่าสาธุสาธุนะคะ นี่ครับหลวงตาวะแวะมาทักทายนะครับคือวัดวัดปากวีบเนี่ยก็
วัดใหม่ได้ยกวัดร้างครับ
วัด เออใช่ครับก็คือมีพระธุดงค์เคยมา
พักที่นี้ครับ
จำวัดที่นี่ประมาณสี่ห้าร้อยรูปก็คือวัดพระอาจารย์จรัญ
ครับครับ
นะจำได้อยู่นะคะก็อนุโมทนาด้วยนะครับสาธุสาธุครับเอาไปต่อฮะ
ครับครับ
แค่คืนนี้จะลงพักที่ไหนครับ
ยังไม่ทราบนะคะเดี๋ยวติดตามข่าวต่อไปนะคะ
ดูดูในในในเพจ
ค่ะขอบคุณคุณครับ
เมื่อเช้าเปิดแต่หัวรุ่งมาเจอ
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวไปต่อครับมุ่งหน้าสู่ตะกัวป่าต่อครับ นี่ฮะขอบ ขอบคุณ รถนะกองช่างของตำบลคึกคักด้วยนะคะ นี่ฮะที่ได้มาร่วมนะขนของนะคะในครั้งนี้นะคะขอบพระคุณมากเป็นอย่างสูงอ่ะไปต่อครับ เอามาข้างหน้าเลยมาข้างหน้าเลยเถิบมาเส้นหลังขาวเลย ครับ สาธุสาธุกันทุกคนนะครับ บียอนรีสอร์ทเขาหลักนะคะอันนี้ก็เป็นโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งนะคะตอนนี้พระอาจารย์ก็ เดินธุดงค์ผ่านหน้าโรงแรมรีบียอนรีสอร์ทเขาหลัก นะคะอ่า สวัสดีครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ อ่า ดีงามสวยงามครับถูกต้องนะ อ่าร้อนไหม อ่าถูกต้องถ้าใครบอกว่าร้อนนี่อยากจะให้กลับไปนอนพักก่อน นะคะ <laughs> อ่ะสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนด้วยเอาเชิญเลยครับ เถิบขึ้นมาข้างบนนะเถิบขึ้นมาตรงนี้อีกทีหนึ่งฮะเถิบขึ้นมาตรงนี้ฮะสีขาวครับเถิบขึ้นมาเลย บุญใหญ่บุญใหญ่ครับมาเลยฮะหลวงตามาแล้ว รถโดยสารจากเขาหลักใช่ไหมคะโอ้มาบริการนะครับวันนี้ มาแล้วครับหลวงตามาแล้วเถิบมาเลยนะเส้นสีขาวเถิบมาเลย เอาวางไว้เลยอ่า จ้าจ้านั่นแหละหลวงตาจะได้มาป๊อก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 เดี๋ยวถอดหมวกด้วยนะถอดหมวกกันด้วย อันนี้ทางเข้าหาดใช่ไหมคะ อ๋อไปหาดด้วยเขาเรียกว่าหาดอ่าวมะขามใช่ไหมคะ โอ้โหนี่ทางเข้าหาด อ๋อแนวเดียวกันเลยนะ อ่าดีงามสวยงาม ดีงามสวยงาม อ่า สาธุสาธุ <laughs> อ่าดีงามครับตอนนี้หลวงตาข้ามสะพานมาแล้วครับจะผ่านนะโรงแรมบียอนรีสอร์ทเขาหลักนะคะเป็นโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งนะฮะที่สวยงามที่จังหวัดภูเก็ตก็มีนะโรงแรม นี่ครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาชมนะฮะไลฟ์สดภูเก็ตสมาร์ทนิวนะในช่วง ที่สองนะฮะของการไลฟ์สดอยู่นะฮะก็หลวงตานะบุญชื่นก็จะเดินธุดงค์จาก เนี่ย นะมุ่งสู่ตะกั่วป่าต่อไปนะฮะ สาธุสาธุยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลยเวลาหลวงตาเดินมายกน้ำขึ้นเลย อ่าเอาล่มออกไปก่อนนะอ่า ยกน้ำขึ้นเลยนะคะเด็กๆหนูๆพี่ๆคุณพี่ บุญใหญ่มาแล้วบุญใหญ่มาถึงหน้าท่านแล้วนะคะอนุโมทนาบุญด้วย สาธุให้น้องๆหนูๆเดี๋ยวเรียนเก่งๆนะอ่า เอายกยกน้ำขึ้นเลยครับยกเลยนะ อ่ายกยกทุสาธุ อ่า นี่ครับบุญใหญ่บุญใหญ่ สาธุสาธุ ยกน้ำถวายเลยนะยกน้ำขึ้นเลย อ่า ยกเลย อธิษฐานให้ดีๆ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง แคล้วคลาดปลอดภัย ยกน้ำขึ้นเลยครับสาธุสาธุ อ่า สาธุสาธุ
ยกน้ำครับยกไม่ไหวจับไว้ครับ
นี่ครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุ เอานมให้เด็กด้วยเอานมให้เด็กอ่า หลวงตามีเมตตา นมให้เด็กด้วยอ่า ไปต่อฮะไปต่อ สาธุสาธุนะคะเตรียมยกน้ำเตรียมยกน้ำขึ้นเลย หลวงตามาแล้ว ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นหรือว่าแตะแตะก็ได้ครับจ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 ับอ่า นี่ครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะโรยเลยโรยเลยโรยตรงพื้นเลย นี่ฮะ บุญใหญ่บุญใหญ่มาถึงแล้ว อ่าอธิษฐานดีๆอธิษฐานดีๆใกล้ๆชิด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 กันชิดชิดกันเลยอ่า สาธุสาธุอ่าสาธุค่ะ ท้องไหมท้องไหม ไม่ท้องใช่ไหมอ่า สาธุ รับแต่น้ำ อ๋อฮะ ไปต่อนะฮะเรามุ่งหน้าไปต่อนะฮะเพื่อไม่ให้รถติดนะฮะเพราะถนนแคบนิดนึงนะอ่า ไปต่อเลยครับแฟนเพจ จุดหมายปลายทางคือที่ตะกั่วป่านะครับ จุดหมายปลายทางเส้นตะกั่วป่านะครับ อ้าวสวัสดีค่ะ อันนี้โรงแรมอะไรคะ ฮะ
ไม่ของเรา
ไม้เขาหลักโอ้ ไม้เขาหลักใช่ไหม นี่ฮะเห็นว่าโรงแรมนี้สวยอีก ที่หนึ่งนะโอ้ นี่ฮะไม้เขาหลัก นี่ฮะ อยู่ข้างในเลยฮะ ไม้เขาหลักนี่ฮะ โรงแรมนี้โดยได้ข่าวว่าบรรยากาศดี วิวสวย นะฮะ ไม่เป็นสองรองใครนี่ฮะดูทางเข้านะฮะนี่ สวยงามนี่ฮะใครอยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจรู้สึกว่าโรงแรมนี้ก็เป็นน้องใหม่นะ ใช่ไหมเปิดนานเนี่ยฮะ
ประมาณ สิบปีแล้วค่ะ
อ๋อนี่ฮะแต่ว่าบรรยากาศปรับปรุงวิวทิวทัศน์นะฮะน่าดูสวยขึ้นนะฮะอ่านี่ครับ อ่าเลยฮะ
มาเลยค่ะ
ไม้เขาหลัก
รับค่ะ
ไม้เขาหลักโปรโมชั่นมีไหมช่วงนี้ฮะ
โปรโมชั่นมีค่ะแล้ว
มีเที่ยวด้วยกันไหม
มีร่วมโครงการค่ะ
อ่ามี ทุกโครงการเลยนะโอ้โหคืนหนึ่งเท่าไหร่ครับคืน
ค่ะ ถ้าเป็น
ที่
standard ก็ห้อง deluxe suite ธรรมดา สองพัน บาท รวมอาหารเช้าสำหรับสองท่านค่ะ
อ๋อนี่นะคะขยับมาพักผ่อนคืนหนึ่งก็ถ้าเกิดไม่ใช่ห้องสวีทเท่าไหร่ฮะ
ก็เนี่ย standard ของเราจะเป็นสวีทค่ะ
ก็คือเป็นสวีทเลยก็คือ standard ก็คือแค่สองพันกว่าๆนะ
ใช่
ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ
สองพันบาทรวมอาหารเช้า
อ่ารวมอาหารเช้าด้วยนะครับนี่ฮะ อ่าบรรยากาศอย่างที่เราเห็นนะคะ สดชื่น สบาย เย็นกายเย็นใจ ต้องมาพักที่ไม้เขาหลักนะฮะนี่ฮะ อย่าลืมนะครับทุกท่านทุกคนไม่ว่าท่านจะอยู่ภาคไหนก็แล้วแต่นะคะถ้าอยากจะให้ภูเก็ตสมาร์ทนิวเนี่ยไปลงพื้นที่ได้มารีวิวไลฟ์สด นะคะหรือว่า สถานที่ท่องเที่ยวของท่าน นะครับไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะคะอยากให้ภูเก็ตสมาร์ทนิวนะ ได้สมมุติว่าภูเก็ตสมาร์ทนิวจะไป เที่ยวทั่วไทยกินทั่วไทยอย่างเงี้ยนะคะก็แนะนำสถานที่นะท่องเที่ยวมาได้เลยนะครับภูเก็ตสมาร์ทนิวก็จะไปรีวิวไลฟ์สดแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านแล้วก็ทั่วจังหวัดทั่วประเทศเลยนะฮะอันนี้คือบรรยากาศสดๆที่ผมรายงานสดอยู่ที่ บริเวณนะตำบล นะคะคึกคักนะอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาอยู่นะครับตอนนี้หลวงตากำลังเดินธุดงค์อยู่นะครับบรรยากาศอย่างที่เราเห็นนะโอ้โหท้องฟ้าเปิด นะฮะวันนี้ไม่มีฝนแน่นอนยังไงก็ไม่มีฝนนะฮะแน่นอนอยู่แล้วฮะวันนี้บรรยากาศดีมากๆใครที่อยากจะมาเที่ยวนะก็เชิญได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตก็แล้วแต่นะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะหลวงตาด้วยที่ท่านมีเมตตานะเดินธุดงค์จากภูเก็ตมุ่งสู่จังหวัดนครพนมนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามกันไลฟ์สดด้วยนะครับ รอสักครู่นะครับตอนนี้หลวงตาก็กำลังเดินธุดงค์นะมุ่งหน้าสู่ตะกั่วป่าต่อไปนะบรรยากาศที่หลังที่เราเห็นนะฮะรถค่อนข้างจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่เพราะว่าเป็นเส้นทางที่นะฮะเป็นเส้นทาง หลักของ เขาหลักนะบริเวณแถวนี้นะเส้นทางแถวนี้นะฮะมาเลยฮะ ไปเลยฮะ สวยงามเสมอนะฮะนี่ฮะ บรรยากาศอันนี้คือบรรยากาศข้างทางนะที่เราเห็นเนี่ยที่มีดอกไม้ นะทุ่งหญ้าสวยๆแบบนี้นี่คือบรรยากาศข้างทางของถนนเส้นหลักของเขาหลักนะคะก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยสวยงามนะนี่ฮะไปเลยฮะ อ่า ขอบพระคุณทุกท่านทุกคนด้วยที่ติดตามกันไลฟ์สดนะคะของภูเก็ตสมาร์ทนิวนะคะมารายงานสดแบบนี้เลยก็อยากให้ทุกท่านทุกคนได้โชคดีมีสุขมีสิ่งดีๆร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะคะการที่เราจะทำความดีอย่างที่หลวงตานะบุญชื่อได้บอกไว้ว่านะ เรามัวอย่าไปอย่าไปคิดนะอย่าไปคิดว่าเออสิ่งที่เราทำไปแล้วจะได้ใครได้คนนู้นได้คนนี้นะคะก็คืออย่าไปคิดนะคะคิดว่าเราทำไปแล้วเรามีความสุขเราทำไปแล้วเราเจอแต่สิ่งที่ดีๆเราให้กับคนที่เราอยากจะให้นะก็เราก็อย่าไปคิดนะคะเรา การให้มันไม่มีวันที่สิ้นสุดอยู่แล้วนะคะเราก็ต้องทำความดีนะคะช่วยเหลือสังคมพูดดีทำดีคิดดีเราก็จะเจอแต่สิ่งดีๆนะคะอย่างที่หลวงตาบุญชื่นได้บอกไปเมื่อคืนที่ท่านได้บรรยายธรรมไปท่านบอกว่าท่านเกิดมาตัวเปล่านะอ่าไม่มีอะไรติดตัวนะเวลาเราเสียชีวิตไปแล้วเราก็ไม่มีอะไรติดตัวไป นะสักบาทเลยเสื้อผ้าก็เอาไปไม่ได้ยกเว้นแต่บุญเท่านั้นที่จะเอาไปได้นะคะบุญเท่านั้นที่จะอยู่กับเรา บุญเท่านั้นที่จะเดินทางไปกับเราทั่ว ทวีปนะคะทั่วสารทิศเลยนะฮะนี่
พักสวนยางนะครับ
ที่พักสน
เนี่ยเนี่ย มีมีใช่ไหม
ไม่มีโรงแรมหน้าโรงแรมก็ได้ หน้าโรงแรมร่มดี นี่เนี่ยใกล้ๆนี่หน้าโรงแรมเออหน้าโรงแรม หน้าโรงแรมนะอาจารย์ เนี่ยหน้าโรงแรมใกล้ๆนี่
มันจะวุ่นวายไหม
วุ่นวายไงหลวงตาไม่ได้นอน
เหรอ อ๋อโอเคได้อ่า
ถ้าตรงนั้นหลวงตาไม่ได้นอนเหมือนเมื่อวาน
อ่า
ขบวนมศูนย์ศูนย์
อ่า
ในขบวนมศูนย์ศูนย์หลวงตาพักเท้าสามสิบนาที
อ่ะสวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยก็ตอนนี้ขอหลวงตานะทำกิจสงฆ์นะคะเพื่อจะให้หลวงตาได้ผ่อนกริยาบทนะคะในช่วงนี้นะขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามด้วยนะการไลฟ์สดของภูเก็ตสมาร์ทนิวในช่วงที่สองเดี๋ยวเราจะมาเจอกันช่วงที่สามนะคะให้หลวงตาได้ พักกริยาบทก่อนที่ ตรงนี้นะ ดงป่าสวนยางของพี่น้องประชาชนนะคะขอบพระคุณนะคะเจ้าป่าเจ้าเก่าเจ้าที่เจ้าทางและสรรพสัตว์น้อยใหญ่นะวันนี้หลวงป่าได้ หลวงตาได้มีเมตตานะพระอริยสงฆ์นะหลวงตาบุญชื่นนะได้มา พักเบรกช่วงนี้นะคะก็อยู่บริเวณก่อนถึงไมล์เขาหลักนะคะโรงแรมไมล์เขาหลักวันนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนด้วยไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ